วันนี้รัฐมนตรีช่วย คุณซาบิดานะฮะ เข้ากระทรวงเป็นวันแรกก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษนะเพราะว่าเป็นรัฐมนตรีหน้าใหม่
ค่ะ อืม
นะคุณอนุทินก็บอกว่า ดูการแถลงนโยบายของนายกก่อนนะเพราะฉะนั้นกระทรวงมหาดไทยนี่มี6กรมนะ แบ่งงานกันยังไงก็ต้องช่วยกันดูแล นะครับแล้วก็ยืนยันว่าคุณซาบิดาเนี่ยมีความเหมาะสมนะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะส่วนคุณ ธีรรัตน์นะซึ่งเป็นรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย นะคุณอนุทินก็บอกว่า คุณธีรรัตน์เนี่ยเป็นสสกทมอะไรเกี่ยวกับกทมเนี่ยก็ต้องให้คุณธีรรัตน์เนี่ยดูแล
อื
นะ
ม
แล้วยืนยันว่าไม่มีปัญหาครับในการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
นะคุณธีรรัตน์ยืนอยู่ตรงโน้น
อืม
นะอันนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยหญิง2คนเลยนะ
ค่ะ
ยุคนี้ฮะ นะแล้วก็คุณทรงศักดิ์ยืนอยู่ นะก็ประกาศเดินหน้าพร้อมทำงานเต็มสูบนะเป็นทีมมหาดไทยนะอันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฮะ